You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ ก็เห็นหน้าคุณโจ้มา เพราะตอนที่ช่วงผมรับหน้าที่แทน ครั้งที่แล้วเจอคุณโจ้มามาอัปเดตในเรื่องของ
ครับ
Presale Preview ด้วยของตัวตัวไซส์เล็กๆ ในกลุ่ม Property จริงๆก็ไม่เล็กนะสิริก็ไม่เล็กอะฮะ
ไม่เล็ก
ก็เป็นสิริแล้วก็ Origin มาในวันนี้คุณโจ้บอกว่ามีอีก
Origin ครับ
สี่ ตัวพี่ใหญ่ในกลุ่ม sector นี้
อืม อืม
ตัวเลขเกริ่นก่อนก็ได้ ตัวเลขดูออกมาค่อนข้างน่าพอใจในความรู้สึกของอา
โอ้ดีดีดีแบบ
ถ้าไงก็
เซอร์ไพรส์เชิงบวก
กวนคุณ กวนคุณโจ้แหละเมื่อสักครู่นี้ผมโชว์โชว์ว่าราย sector ว่ารอบที่แล้วดูของกลุ่ม
ครับ
property เนี่ยลบทรงๆ พอๆกับเซ็ตแต่รอบนี้กลับลงเยอะกว่านะอ่าเดี๋ยวต้องมานั่งดูว่าจะเป็นยังไง
อืมอืม จริงๆจริงๆผมก็ฟังพี่เปรมคุยเมื่อกี้นี้ในรายละเอียดเนี่ย
ฮะ ครับ
ถ้าดูใน property ทั้งหมดเนี่ยครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
เป็น ซี พี เอ็น กับ เอ ดับเบิลยู ซี นะมันเป็น commercial property
อ่า อ๋อ โอเคอ่าผมตก
เพราะฉะนั้นเวลาเจอโควิดปุ๊บเนี่ยเขาจะ
เอดับเบิลยู ซีไป
react เร็วมาก และ time frame รอบนี้กับรอบที่แล้วดูเหมือนพี่เปรมจะใช้ที่มันสั้นกว่า
ฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงแรกมันจะโดน
ครับครับ อ่า
เยอะ ขณะที่ตัว housing เนี่ยมันจะประมาณทั้งหนึ่งในสาม
อ๋อโอเค
ของ property เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ามีคำอธิบายอยู่
จริงๆรอบที่แล้วเนี่ย property ก็ impact ลงมา แต่ว่า performance มันไม่ได้เป็นแบบนั้น
ฮะ อืม
พอเจอโควิดไตรมาสสองปีที่แล้วหลายๆคนทำ new high
อ่า
แล้วก็ช่วงต้นปีที่มี second wave
ครับ
นะครับหลังจากปลายปีที่แล้วมาเนี่ยยอดขายก็ดี
อืม
นะครับ อันนี้มาดู <laughs> มีโอกาสที่จะเป็น third wave เนี่ยไม่รู้จะดีหรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวไปไปมาๆเดี๋ยว
อ่าอ่าเดี๋ยวต้องดู
property ที่เป็น housing อาจจะกลายเป็น proxy ของตัวโควิดเหมือนถุงมือยางก็ได้นะ
อ๋อเป็น new high อีกครั้งหนึ่งเพราะคนเริ่ม
<laughs> ว่าว่าใช่พอมีโควิดปุ๊บบ้านจะขายดีซะงั้นอะไรทำนองนี้นะครับ
เริ่ม <laughs> โอเค อ่าอ่าอ่าได้ได้เอางั้นขอขอเชิญทางของคุณโจ้ซีตัวใหญ่มีอะไรบ้างจะเรียงตามอะไรว่าเลยครับฮะ
ได้ ได้ครับ ก็วันนี้เเราเช็ครายละเอียดมาเนี่ยมี presale ของ สี่ บริษัทใหญ่นะครับออกมาในไตรมาสที่
ครับ
หนึ่ง ก็มีศุภาลัยนะครับ Land and House นะครับ เอ พี Thailand แล้วก็ตัวพฤกษา Holding ก็เป็นตัวใหญ่ทั้งหมด ภาพรวมๆออกมาดี
อืม
นะครับแล้วก็ดีกว่าที่เราคาดนะครับ เราก็จะได้ยินคำว่า New High อีกแล้วในไตรมาสที่ หนึ่ง ซึ่งแบบไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ
โอ้
เราก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันถึงทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไล่เรียงกันไปจากตัวที่ดีที่สุดไปจนตัวที่ดีน้อยแต่ทุกตัวดีหมด
ครับ ฮะ ครับ
นะครับศุภาลัยเนี่ยเมื่อวานนี้ประกาศ Pre-sale ออกมาที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ
อืม
เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q
อืม
ตรงนี้คิดเป็น ยี่สิบ บเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปี
โอ้
คือไตรมาสเดียวเนี่ยได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ธรรมดาถ้าเกิดคิดง่ายๆหารสี่มันก็ต้องยี่สิบห้า
เออก็ยี่สิบห้าครับ
อันนี้มันเกินแล้วทั้งทั้งที่การเปิดตัวโครงการใหม่ในไตรมาสนี้ทำยังไม่ได้เยอะมากนะครับ
ฮะ
สามหมื่นสี่พัน ล้านตามแผนเนี่ยไตรมาสนี้เปิดแค่ สี่พันเจ็ดร้อย
อืม
เพราะเนี่ยยังเหลือ room อีกเยอะมากๆนะครับ หลักๆเนี่ยที่เขาขายได้ก็ขายในส่วนของแนวราบนะครับ แนวราบได้มา ห้าพันหกร้อย ซึ่งก็โต สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้เป็น
ครับ
record high ของ quarterly pre-sale สำหรับแนวราบ
แนวราบ เป็น record high เลยโอ้โห
ใช่ ไม่เคยเห็น pre-sale แนวราบศุภาลัยไตรมาสไหนเกิน ห้าพัน ไตรมาสนี้มา ห้าพันหกร้อย
ฮะ
นะครับ ก็เท่าที่คุยเนี่ยก็คือยอดขายมากระจายกระจาย
อืม
ในทุกๆ segment แต่หลักๆเนี่ยจะมาที่
ฮะ
สามถึงเจ็ด ล้านเป็นหลักนะครับ ก็เป็นภาพ
อ๋อยังกลุ่มนี้อยู่
ใหญ่ที่เป็น real demand นะครับแล้วก็เป็นตลาดที่ทางศุภาลัยเนี่ยเขาจับอยู่ค่อนข้างค่อนข้าง
ฮะ ครับ
เขาเรียกอะไรแน่น
เขาอยู่ใน segment นี้มานานมากแล้วใช่
หนาแน่นเขาอยู่ใน segment นี้แล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็หลังๆเนี่ยจะเห็นว่าเขามีการปรับ
อ่าบ้านดูดีขึ้นอ่าดูสวยขึ้นอ่าถูกถูกใจเรามากขึ้นอ่า
product บ้านดูดีขึ้นใช่ไหมสวยขึ้น ใช่แล้วก็ location เนี่ยกระจายมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้เขามีหน้าน้ำในการจับ
ครับ
ลูกค้าได้ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วราคาเขาก็
อ่า ฮะ
competitive reasonable ด้วยเพราะฉะนั้น ยอดออกมาดีนะที่ตัวคอนโดมิเนียมก็ไม่ได้แย่นะครับโครงการที่เพิ่งเสร็จไปใหม่สุขุมวิทสามสิบเก้าแล้วก็กำลังจะเสร็จทั้งรีว่าพระรามสามรีว่าแกรนนะครับแล้วก็ภาษีเจริญเนี่ยก็ทำยอดขายได้ดีเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่า
อืม ครับ อืม
สิ่งที่ออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้งบ คิว หนึ่ง
ฮะ
ของศุภาลัยนะครับแล้วก็งบ คิว สอง ด้วยมองต่อเนื่องไปเลยเนี่ยน่าจะโตได้
ครับ
year on year นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
catalyst ของศุภาลัยก็จะเป็นบวกในในมุมพื้นฐานนะเราไม่ดูไม่ได้ดูว่าโมเมนตัมตลาดอะไรเป็นไงแต่ว่าเราให้ข้อมูลในเชิงพื้นฐานเนี่ย
อ่า
โมเมนตัมยอดขายดีงบคิว
ครับ
หนึ่ง คิว สอง ดี
ครับ
นะครับแล้วก็ยังจะมีในเรื่อง dividend
อืม
dividend สำหรับผลประกอบการครึ่งปีหลังปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับห้าสิบสตางค์
อ่าคือไอ้ตัวเลขเนี้ยรู้อยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นเอฟ
อ่ารู้อยู่แล้ว
ดี อ่าโอเค
ใช่เดี๋ยวจะขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า
ครับ
เมษายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของศุภาลัยเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ performance โดดเด่นนะครับแล้วก็มี
ครับ
yield ที่ตัว support ด้วยแล้วก็เลือกเป็นยังเลือกเป็น top pick นะครับ target price อยู่ที่ยี่สิบสาม
อันนี้เป็น top pick
หกสิบ ก็เป็น outperform ก็ตอนนี้เป็น top pick เบอร์หนึ่งมาตั้งแต่เราคุยกันไปรอบที่แล้วแล้วก็ตัวเลขออกมา
โอเคได้
confirm ก็ทำให้เราสบายใจขึ้น
อ่า คือปลอดภัยหน่อยว่า top pick เนี่ยตัวเลขออกมาแล้วยัง
ก็ออกมาตามที่ดีนะครับอ่ะ
อยู่ในเป้าอยู่ครับโอเค
ตัวต่อมานะครับก็เป็น Land and House นะครับก็
ครับ
Pre-sale ไตรมาสนี้เราประเมินว่าจะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย ล้านนะครับเพิ่มขึ้น
ครับ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ
อืม
อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ record high
อืม
นะครับแต่ว่าเป็น second record high แล้วกันในมุมของแนวราบนะครับแนวราบไตรมาสนี้เนี่ยออกมา
อ๋อ อู้
อยู่ระดับประมาณสัก เจ็ดพันสองร้อย
ครับ
นะครับซึ่ง เจ็ดพันสองร้อย เนี่ยก็คือต่ำกว่าไตรมาสสองปีที่แล้วนิดหน่อย นะครับแต่ก็ถือเป็นระดับที่ค่อนข้างสูง
อืม
นะครับก็มันเป็นเพราะว่าในมุมของตัวเขาเนี่ยคือโครงการเปิดหน้าน้ำเยอะแล้วก็ตอนนี้ต้องยอมรับว่า
ฮะ
demand ของบ้านเนี่ยมันถูก move มา มาซื้อบ้านแนวราบบ้านเดี่ยว
อืม ครับ
ทาวน์เฮาส์มากขึ้นคอนโดอาจจะดูหายไปนะครับ demand ก็ถูก shift มาระดับหนึ่ง
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยยอดขายก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ค่อนข้างดีนะครับโครงการใหม่นะครับอย่างที่
อืม
อินดี้บางนากมเจ็ดก็ทำยอดขายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับตั้งแต่ช่วงเปิดมาในช่วง สองสาม เดือนขณะที่อัญญาในส่วนของราชพฤกษ์เนี่ยก็สามารถทำยอดขายได้ระดับประมาณสัก
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับณช่วงเปิดตัวเพราะฉะนั้นก็คือโครงการใหม่ก็ดีโครงการเก่าก็ดีเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นผลมาจาก second wave ในช่วงปลายปีหรือเปล่าที่ทำให้คนมาซื้อบ้านได้เพราะฉะนั้นแนวราบดีนะครับเพราะฉะนั้นมันนำมาซึ่งในมุมของการรับรู้รายได้ในไตรมาสที่หนึ่ง
อ่า อืม
เราคิดว่า คิว หนึ่ง กำไรของ Land House น่าจะเติบโตได้ year on year
ครับ
แล้วถ้าเกิดมองข้ามไป คิว สอง เหมือนกัน
ฮะ
นะครับเทียบกันกับปีที่แล้วที่อาจจะมี pressure ในเรื่องของปิดห้าง Home Pro ปิดที่เป็น
โอเค
ผลส่วนประกอบสำคัญของ Land เนี่ย
ครับครับ
กำไร คิว สอง ปีนี้ของ Land ก็น่าจะเติบโต year on year เช่นเดียวกัน
อืม
นะครับแล้วก็
อ่า
dividend อีก
อ่าอันนี้ก็เหมือนกัน
dividend ในส่วนของ second half ในปีที่แล้วที่
อ่า
สามสิบ สตางค์ก็ยังไม่ขึ้นเครื่องหมายนะครับเอ็กซ์
ก็เหมือนเคสศุภาลัยครับโอเค
ดี ก็เหมือนกับศุภาลัยก็จะเป็นวันที่ หก พฤษภา
อันนี้หลังกว่าหน่อยศุภาลัยจะก่อน
อ่าหลังกว่านิดหน่อยยี่สิบเก้า
ครับ
เมษายนเพราะฉะนั้นในมุมของ Land House Story คล้ายๆกันกับตัวศุภาลัยเลยคือตัวที่ดีเขาก็ดีในในภาพที่ใกล้เคียงกันนะครับทั้ง Pre-sale ดี
อืม อ่า ครับ
งบ คิว หนึ่ง คิว สอง ดี มี Dividend Support ก็ยังเป็น Outperform นะครับ Target Price เก้าบาทหกสิบ สำหรับตัว Land House ก็ แม่ขายกัน
นั่นสิ
ระเบิดระเบ้อ
สองตัวใหญ่ออกมาโชว์มาจริงๆถ้าถ้าผมดูในแง่ของผู้บริโภคเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นเขาโฆษณาเรื่องของโปรเจกต์บ้านเดี่ยวเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
ทั้งศุภาลัยกับแลนด์
ครับ
คือดูดูหน้าหน้าหน้าอะไรนะหน้าสื่อต่างๆไม่ค่อยเห็นอาจจะมีมีไลน์มีอะไรไอ้ตัวยาลายตัวมากกว่าอ่าฮะ
ครับ ใช่เขาจะยิงไปที่ target group อ่าก็จะใครเป็นเป็นแสดงความสนใจเข้าไปเดี๋ยวนี้
ครับใช่
เอไอ เขาก็ทำหน้าที่เขาในการที่จะส่งข้อมูลมา
โอเคแต่เป็น Public ไม่ค่อยลงโฆษณาอะไรเท่าไหร่
Public ไม่ค่อยลงเพราะว่าเป็นการลดต้นทุนมันคือยิง
อ่า
direct ไปเลยเนี่ยมันได้ประโยชน์ที่สูงกว่าแล้วก็คนก็อยากเข้าไปดูมากกว่าเพราะฉะนั้นรายใหญ่เนี่ยตอนนี้สองตัวแล้วนะก็ดูเหมือนว่าทำยอดขายได้ดี
ได้ตรงกว่าอ่าโอเค ครับอ่า
รายที่สามนะครับที่ประกาศออกมาก็คือ
ฮะ
เอ พี Thailand
เอพีครับ
นะครับ ก็ออกมาดีเหมือนกัน
อืม
เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านนะครับไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสเดียวนะครับ เอ่อ สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น
อืม
year on year แล้วก็
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตรงนี้คิดเป็น ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีอ่าอาจจะดู
อืมอันนี้จะด้อยกว่าคนอื่นหน่อยอ่า
soft ลงมานิดนึงอ่าแต่ว่าจริงๆถ้าดู pipeline ของ เอ พี แผนของเขาเนี่ยเขาจะมีเปิดคอนโด สี่ โครงการใหญ่
ครับโอเค
ในช่วงของไตรมาสสามกับไตรมาสสี่เพราะฉะนั้นเองตามแผนของเขาเนี่ย Pre-sale มันจะไปกระโดดตรงนั้น
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวเลข ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเราคิดว่าเป็นตัวเลขที่ดีแล้วก็ในส่วนของ Pre-sale แนวราบเองเนี่ยที่ทำได้ระดับ เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย แม้ว่าจะไม่เป็น Record High ไม่ได้เป็น Second Record High แต่เป็น
ฮะ
Third ละกัน
โอ้โห คือทั้งสามตัวเนี้ยศุภาลัยสูงสุดเป็นประวัติการณ์
อ่า
แลนด์เฮาส์สูงสุดเป็นอันดับสองที่เคยทำมา
อ่าเป็นอันดับสองที่เคยทำมา
เอ พี ก็สูงสุดเป็นอันดับสามจากที่เคยทำมาของตัวเขาเองนะแข่งกับตัวเขาเองเออเออ
เป็นอันดับสามที่เคยทำมาใช่ ใช่ของตัวเขาเองอันนี้อันนี้เทียบกับตัวเขาเอง
มันจะเป็นเรียงหนึ่งสองสามอย่างนั้นโอเค
ซึ่งซึ่งเจ็ดพันหกร้อย ของ เอ พี แนวราบไตรมาสนี้จุดสูงสุดเขาเนี่ยก็คือ แปดพัน นะคือมันห่างกันนิดเดียวเพราะฉะนั้นคือเขายืนระดับสูงเนี่ยมาได้คล้ายๆกับว่ามันเป็นฐานใหม่อันนี้มันก็คือกลับไปกลับมานิดนึงนะครับ
อืม นิดเดียวอ่า ครับ โอเค ฮะ
เหตุผลก็ที่ที่ที่ขายดีเพราะว่าเขาเปิดหน้าหน้าหน้าร้านเยอะ
อ่านี้จริงอันนี้เห็นเยอะ
มีโครงการเยอะโครงการไม่ได้ใหญ่มากนักกระจายกระจายแล้วก็ถ้าดู
ครับ
Product ก็เป็นตัวที่ปรับ Product เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่โตขึ้นมาได้เนี่ยนอกจากว่าจะมีโครงการเยอะแล้วเนี่ยส่วนที่ประกอบสำคัญก็คือมีการปรับตัว
อืม อืม
ที่ค่อนข้างดีมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอให้ผู้บริโภคซึ่งผู้บริโภคก็ต้องการอะไรใหม่ๆเหล่านั้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ยอดขายดีเพราะฉะนั้นมันก็เรื่องเดียวกันพอมางบ
ฮะ ใช่ ครับ
คิว หนึ่ง เราก็คิดว่า เอ พี ก็จะเป็นหนึ่งในบริษัทที่แสดงการเติบโตได้ year on year ในระดับที่น่าพอใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า
อืม
เอ พี อาจจะ soft กว่า Land and House กับศุภาลัยนิดเดียวตรงที่ว่างบ คิว สอง เขาเนี่ยปีที่แล้วฐานสูงมาก
ดีมากเรียนแล้วก็ดีมาก
ดีมากดีมากดีจัดเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไตรมาสสองปีนี้ต่อให้ดีก็อาจจะสู้ปีที่แล้วไม่ได้เพราะฉะนั้นงบ
อ่า
คิว สอง ของ เอ พี อาจจะลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะดูเป็นอะไรที่ที่ที่ด้อยกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับแลนกับตัวศุภาลัยแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าเขาแย่นะครับก็เดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวก็จะกลับมาเอาคืนนะครับทั้งในเรื่องของ Pre-sale
ครับ อืม <laughs> มีเอาคืน
แล้วก็ตัวในส่วนของการรับรู้รายได้นะครับ
ฮะ
เหมือนกันเลยปันผล
อันนี้ก็ยังไม่จ่ายเหมือนกันโอ้โห
ยังไม่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี อันนี้เป็นผลของผลประกอบการทั้งปีปีที่แล้วด้วย
ทั้งปีที่อ๋ออันนี้เยอะกว่าคนอื่นเขา
ปกติเอพีจ่ายครั้งเดียว
ครับ
นะครับศุภาลัยกับแลนจ่ายสองรอบ
คือโอเค
นะครับก็จะจ่าย สี่สิบห้า สตางค์นะครับจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมก็เรียงไป
อ่ะเหลี่ยมอีกอ่าโอเค
เหลื่อมไปอีกนะครับก็เราก็ยังคงชอบ เอ พี นะครับภาพ Outlook ดูดูยังคง strong อยู่ปีหน้างบจะกลับมาเป็นกำไรแล้วในส่วนของ
ครับ
bottom line growth นะครับไม่ใช่ที่ว่า
อืม
growth จะเป็นบวกแล้วจากปีนี้ที่ติดลบเพราะปีที่แล้วฐานสูงเกินไปนะก็
ฮะ
ยังเป็น outperform target price อยู่ที่ เก้า บาท
โอเคสามตัวใหญ่มาละอ่ะ
นะครับ สามตัวใหญ่ดูโอเคแล้ว
ครับ
ตัวสุดท้ายนะครับก็ดีแต่ว่าอาจจะดีสู้
สามตัวแรกโอเค
สามบริษัทไม่ได้ก็คือพฤกษานะครับ
พฤกษานะครับตัวนี้พฤกษาฮะ
พฤกษาประกาศในส่วน Pre-sale ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย เจ็ดพัน ล้านนะครับก็โต
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับตรงนี้ถือว่าดีเพราะว่าเป็น
ครับ
Pre-sale ราย quarter ที่สูงที่สุดตั้งแต่ไตรมาสสามปี สิบเก้า
อืม
ก็ประมาณเกือบเกือบสองปีปีครึ่ง
ฮะ
นะครับดีที่สุดในช่วงปีครึ่งเพราะปีที่แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานมาระดับหนึ่งในเรื่องของการปรับตัวเองต่างๆครับตอนนี้ก็ดูเหมือนจะตั้งหลักได้แล้วก็มาจะโฟกัสในส่วนของตัวโครงการที่เขาคิดว่ามี
อืมครับ
demand ที่สูงเน้นโครงการเหล่านั้นนะครับก็เลยทำให้ยอดขายออกมาดีโครงการที่เปิดใหม่ของทุกๆตัวในไตรมาสหนึ่งที่เราพูดมาเนี่ยเปิดน้อยด้วย
อืม อื
เเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผนปีนี้จะไปเปิดครึ่งปีหลังโดยภาพรวมที่เราเคยบอกไป
ครับ คือทั้งสี่ตัวที่พูดมาเนี่ย คิว หนึ่ง แทบจะไม่ได้เปิดโปรเจกต์ใหม่อ่า
เปิดน้อยเปิดน้อยเพราะฉะนั้นก็คือจะไปเปิดครึ่งหลังเยอะเพราะฉะนั้นขนาดเปิดน้อยยังได้ประมาณนี้เพราะเนี่ยก็ดูโอเคนะครับเพราะฉะนั้นในในมุมของตัวพฤกษาเองถ้าจะกลับมาเนี่ยแนวราบ ห้าพันห้าร้อย นะครับก็โต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็
อื
flat Q on Q เนี่ยตรงนี้ก็เป็นสูงที่สุดตั้งแต่ไตรมาสสามปีสิบเก้าเช่นเดียวกันนะครับ
ม ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่อาจจะพฤกษาจะดูด้อยกว่าในส่วนของสามบริษัทแรกก็คืองบ
ฮะ
คิว หนึ่ง คิว สอง เอ่อ คิว หนึ่ง เองเนี่ยด้วยฐานที่สูงคือคือเราไม่ได้บอกเขาแย่นะ
ครับ
แต่เราบอกว่าฐาน คิว หนึ่ง ปีสองสิบ
ปีที่แล้ว
กับ คิว สี่ สองสิบ เนี่ยมันสูง
อ่าฮะ
มาก ด้วย คิว หนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ย margin สูงมาก
อืม
margin ปกติแล้วหลังจากนั้นก็ลดลงมาเรื่อยๆไตรมาสสี่รายได้สูงมากเพราะฉะนั้นงบ คิว หนึ่ง ของพฤกษาเราคิดว่าน่าจะลดลงในส่วนกำไรทั้ง year on year และ Q on Q
ฮะ
พอไตรมาสสองคิดว่าน่าจะดูดีแต่ว่าแหมมันมีมันมีอะไรที่เป็นตัวพิเศษขึ้นมา เพราะว่าเขาจะมีการเปิดตัวโรงพยาบาลวิมุตนะครับตรงสะพานควายแถวแถวออฟฟิศกสิกรเนี่ยแหละนะครับเปิดขึ้นมาในเดือนพฤษภาคมช่วงปลายเดือนซึ่ง
ครับ ขอไปครับ
ในช่วงต้นของตัวการทำธุรกิจเนี่ยโรงพยาบาลอาจจะยังไม่มีกำไร
อืม
อาจจะยังเป็นขาดทุนอยู่
ตัวฉุด
ฉุดก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นการลงทุนเพื่อ long term เพราะฉะนั้นในส่วนของระยะสั้นเนี่ยงบ คิว สอง ของพฤกษาอาจจะยังดูไม่ดีนะครับก็อาจจะติดลบทั้ง year on year และ Q on Q เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงปันผล
ฮะ
เขา เอ็กซ์ ดี ไปหมดแล้ว
อ๋อคือ X แล้วแล้วก็จ่ายไปแล้วด้วยอ่าโอเคอ่าโอเค
จ่ายไปแล้วด้วยก็ก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ไปแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์จะได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะได้ก็คือของผลประกอบการ
อ่า ต้องไปรอของ
รอของครึ่งปีแรกอ่าซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราถือได้ทั้งปีเนี่ยก็จะได้ประมาณเกือบเกือบ
ครึ่งครึ่งปีอ่าโอเค
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงดีอยู่
ทั้งสี่ตัวก็ปันผลสูงทั้งทั้งหมดนะเป็นยิวอ่าประมาณนั้นครับโอเค
ปันผลประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พฤกษาอาจจะดูปันผลสูงกว่าหน่อยได้สัก
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเฮ้ยมันไม่มีระยะสั้นแล้วนะ
อืม
ต้องถือไปอีกนานพอสมควรเพราะเนี่ย
ฮะ
ใน short term catalyst ที่ดูอาจจะยังด้อยกว่าคนอื่นเขาอะนะครับก็เราแนะนำเป็น neutral นะครับ target price อยู่ที่
อืม
สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพทั้งหมดที่ออกมาแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีออกมาเรื่อยๆพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับก็จะมีที่เหลือจะมี
รวมรวม ฮะ
แอล พี เอ็น
ครับ
นะครับอาจจะมีเสนาอนันดาคิวเฮาส์อะไรก็เดี๋ยวค่อยๆติดตามกันละกันแต่ว่าภาพที่เราจะสรุปให้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังดูเนี่ยก็คือว่ารายใหญ่
อืม ได้
ยิ่งใหญ่ก็จะยิ่งมีโอกาสในการที่จะ gain market share
อืมเห็นด้วย
ขณะที่เป็นรายใหญ่ในตลาดด้วยกันเอง
ครับ
นะครับอาจจะยังไม่ใหญ่พอที่จะมี coverage ที่มากเท่ากับ สามสี่ บริษัทที่เราพูดให้ฟังวันนี้นะครับก็อาการเติบโตอาจจะจำกัดกว่า
ฮะ อืม
อันนี้ก็เป็นภาพของธุรกิจบ้าน
อืมเหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กเลยประมาณนั้นไม่ถึงคำนั้นคือ
ครับ
โอเคแหละผู้ประกอบการในตลาดดูดีกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในตลาดอยู่แล้วนะส่วนหนึ่งแต่พวกที่ใหญ่จริงๆของในตลาดกลับเป็นคน
ใช่ ใช่ครับ
benefit คือไปเกณฑ์คนอื่นเข้ามา
benefit เกณฑ์คนอื่นเขาอีกด้วยด้วยข้อดีหลายๆอย่างนะครับทั้งในเรื่องของต้นทุนการเงินต้นทุนก่อสร้างพื้นที่หน้าร้าน
โอเค อ่าฮะ โอเคอันนี้จริงอยู่ละ
แล้วก็ที่สำคัญคือคนเหล่านี้เนี่ยผู้ developer เหล่านี้เขามีการปรับตัวตลอด
อ่า
อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับที่
ครับ
management ดูมี vision ในเรื่องของการปรับตัวปรับ
อืม
product
อืม
เพื่อที่จะตอบโจทย์
ฮะ
ตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อให้ได้ครับ
โอเค ครับ วันนี้มาก็ก็จริงๆคงมีผมมีสักสองคำถามก่อนอันแรกก็คือเห็นด้วยกับที่คุณโจ้บอก ตัวแต่ละที่ก็ก็ปรับนะรูปแบบบ้านอย่างแรกเฮาแต่ก่อนพวกนันทวันอะไรนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นชื่อแนวใหม่ๆขึ้นมา
บ้านแบบใหม่แล้ว modern ขึ้นแล้ว
เอ่อ เอพีก็ปรับรูปแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
บ้านเหมือนกันอันนี้ผมถามคร่าวๆว่ารูปแบบบ้านเดิมๆกับอันใหม่เนี่ยถ้ามองกันในแง่บ้านเดี่ยวอย่างเดียวเฉพาะ margin ของเขานะ มันมันดีขึ้นไหมคือปรับแบบแล้วมันบวกก็เลยนะบวกพรีเมียมเข้าไปไหมหรือว่า
อ๋อ ไม่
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 อ่า
คือ Margin ก็คือเป็นอะไรที่เขายืนอยู่ระดับแถวๆนี้ถ้าเป็นแนวราบประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับใครทำได้
ครับ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ บวกลบก็จะถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ดี
อืม
การปรับตัวเองก็คือปรับเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะซื้อบ้านของเขาได้คือสามารถแย่ง market share ได้นะครับไม่ใช่ปรับเพื่อต้องการกำไรมากขึ้นคือกำไรได้ระดับนี้เนี่ยถือว่าดีแล้ว
ครับโอเค
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เราเราพอรู้กันบ้านเดี่ยวกับคอนโด
ครับ
คอนโดจะให้ margin ที่ค่อนข้างสูงกว่า
สูงกว่า ใช่ครับ
อันนี้เท่าที่ฟังมาสามตัวใหญ่เนี่ยโอเคแหละมันก็ดีทั้งคู่แต่จะไปดีที่ตัวของบ้านเดี่ยวซะเยอะ
ครับ
มันจะมีผลกระทบกับ margin ในเรื่องของส่วน margin เทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเคคือปกติแล้วเนี่ยถ้าดูเนี่ย แนวราบจะประมาณสักสามสิบ ถึงสามสิบสองเราเอาสามสิบแล้วกันนะครับคอนโดเนี่ยจะประมาณสามสิบห้าถึงสี่สิบเราเอาสามสิบห้าแล้วกันปกติถ้าเป็นสถานการณ์ปกติจะเป็นแบบนี้
ครับ อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย product mix ที่เปลี่ยนไปนะครับถ้าแนวราบเพิ่มมากขึ้นคอนโดลดลงแน่นอน
อืม
gross margin โดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะลดลงแต่มันจะได้
ฮะ
bottom line เยอะขึ้นเพราะว่ามีการเพิ่ม
อ่าโอเค
mix เข้ามานะครับก็ทำให้รายได้โตกำไรโตคือเพิ่ม
ครับ
product ตรงนี้ภาพนี้จะเห็นชัดใน Origin นะครับที่ตอนแรก
อืม
margin คอนโดสูงมากเลยสี่
คอนอาโอเค
ห้าลดลดลงมาพร้อมแนวราบเติมเติม margin ลงแต่ bottom line ก็ยังเป็นบวกอันนี้เป็นภาพที่อธิบายให้เห็นชัด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทอื่นๆเนี่ยด้วยการที่เขาอยู่ในตลาดมานานพอสมควร mix ตรงนี้มีผลนะครับในในภาพปกติแต่ปีที่แล้วมันไม่ปกติ
อืม อ๋อมีให้ส่วนลดใช่ไหมที่เขาพูดกัน
ปีที่แล้วโอ้เกิดอะไรขึ้นปีที่แล้วก็คือคอนโดลดราคากันเยอะนะครับบางท่านผู้ฟังบางท่านถ้าจับจองทันนะเขาก็จะได้ราคาที่ดีมากคอนโดลดไป
อ่า ครับ อืม
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางโครงการเห็นนะครับไม่เอากำไรนะครับ
อืม ฮะ
margin เหลือศูนย์ก็มีบางโครงการลด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย margin คอนโดปีที่แล้วต่ำผิดปกติ
อืม
คราวนี้แม้ว่าปีนี้เองแนวราบจะ blend ในส่วนของ revenue portion ที่เยอะขึ้น
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้ส่วนของ margin คอนโดที่ต่ำผิดปกติในปีแล้วขณะที่ปีนี้ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัว mix ที่ blend แล้วก็ทำให้ margin ทั้งปีปีนี้เนี่ยน่าจะดีขึ้นเล็กๆนะครับก็ก็โอเคแหละเรื่องของเรื่องก็คือ
อืม
product mix มีส่วนแต่ปีที่แล้วไม่ปกติก็เลยทำให้ปีนี้ก็จะกลับมาไม่ได้แย่
อ่าโอเค
ไม่ได้มีเรื่อง product mix ที่เป็นประเด็นนะครับก็จะน่าจะทำให้ margin เนี่ยดูดูมี
ครับผม
improvement ขึ้นเล็กๆครับ
ฮะ แล้วก็คือมองจากตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นทรายของ property ที่จะมาทำเรื่อง โปรโมชั่นอะไรพวกนั้นนะ คือยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลย
ตอน ตอนนี้ลดลดการทำโปรโมชั่นไปเยอะมากๆนะครับ
ใช่ไหมโอเคก็ดูค่อนข้างชัด ถ้าเทียบกับในรอบก่อนเนี่ย ตอนแถวช่วงนี้ยังเห็นยังเห็นมีโปรโมชั่นกันอยู่อ่า
ใช่โปรโมชั่นจริงๆ ถ้าถ้าดูเนี่ยแนวราบ
ครับ
โปรโมชั่นไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าคนซื้อก็คือเป็น real demand อ่ะไม่ได้มีใครซื้อเก็งกำไร
อืม ฮะ
เอ่ออยากได้บ้านก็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 ซื้อเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการแข่งกันระหว่างโครงการในบริเวณตรงนั้น
อืมโอเค
มากกว่าว่าใครให้อะไรที่ถูกใจผู้บริโภคมากกว่าบางโครงการแพงกว่าแต่บ้านดูดีกว่าฟังก์ชันดีกว่า
ได้ อ่า
อ่าถ้าเรามีตังเราไหวเราก็อาจจะยอมซื้อตรงนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องราคาอย่างเดียว
ครับ
แต่ถ้าเกิดบาง
โอเค
price segment นี่โหราคามีผลที่สุด อันนั้น developer เขาก็รู้นะครับเขาก็มีการให้อะไรที่มันเยอะกว่าปกติได้
ได้ครับ เออ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยแนวราบโปรโมชั่นไม่ได้เยอะมาก นอกจากคอนโดเนี่ยเขาถึงอาจจะให้โปรโมชั่นเยอะหน่อยเพราะต้องการระบาย inventory ใช่
ระบายของครับอืมอ่า
ใช่
ก็น่าจะได้ข้อสรุปใน สี่ ตัวใหญ่งั้นผมขอให้คุณโจ้สรุปเป็น สองคำถามแล้วกัน ก็คืออันแรกก็คือแต่ละตัวเรตติ้งเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ถ้าให้เรียงตามความชอบ เมื่อสักครู่นี้คุณโจ้เรียงตาม performance ที่คิดว่าจะดีใช่ไหมครับเรียงตามความชอบถ้าให้เลือก
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ จากแค่ สี่ ตัวนี้นะ เรียงเป็นยังไง
อ่า
แล้วก็แต่ละตัวเรตติ้งเป็นอะไรในมุมมองของคุณโจ้ครับ
โอเค ก็ก็ชัดเจนนะครับว่าเราก็คงเลือกศุภาลัยเป็น top pick นะตอนนี้นะครับ นอกจากในเรื่องของสิ่งที่ที่เรามองไว้ แล้วผลประกอบการที่มันออกมามันไม่มันก็คือดีกว่าที่เราคาดไว้เล็กๆเนี่ยก็น่าจะทำให้เป็นตัว support ในเรื่องของตัวความมั่นใจของเราต่อผลประกอบการปีนี้ที่เป็น Record High ใหม่ในส่วนของ Bottom Line และอาจจะมีส่วนเพิ่มด้วยนะครับถ้าเกิดเขาขาย asset เข้า REIT ได้นะครับหรืออาจจะมีการขายหุ้นที่เขาทำ Treasury Stock ในปีที่แล้วออกมาในปีนี้ก็น่าจะมี gain ขึ้นมาได้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นศุภาลัยดูโดดเด่นนะครับในมุมภาพรวมๆทั้งหมดในปีนี้นะครับก็เป็น outperform นะครับ
ครับ
target price ปัจจุบันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามบาทหกสิบ นะครับตัวถัดไปเนี่ยเราเราชอบ เอ พี นะครับณขณะนี้เราชอบ
อืม
เอ พี มากกว่า Land and House
ครับ
เพราะว่า Land and House อาจจะมี pressure ในเรื่องของตัว recurring income ซึ่งดูเหมือนจะฟื้นจะฟื้นจะฟื้น
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
อ่า
นะครับก็อาจจะทำให้เสียงอ่อนลงไปในมุมภาพตรงนั้นนะครับก็คงจะเป็นปีหน้าละกันนะครับสำหรับ Land and House ที่น่าจะกลับมาเติบโตโดดเด่นเพราะฉะนั้น short term อาจจะเป็น เอ พี ที่ดูเด่นกว่าในส่วนของ สี่ ตัวนี้นะตามคำถามของพี่เปรมนะไม่ได้มีตัวอื่นนะก็
อ่าไม่มีตัวอื่นครับ
เอ พี ก็จะเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วนะครับในมุมของของ performance ของเขาที่ทำยอดขายได้ดีต่อเนื่องนะครับแล้วปีนี้อาจจะดูดู earning negative growth แต่ว่ามาจากฐานสูง แต่ถ้าดู พี อี เขาก็ยังเป็นระดับ พี อี ที่ค่อนข้างต่ำอยู่สำหรับตัว เอ พี นะครับปีหน้า earning จะกลับมาดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าถือสบายใจนะครับแล้วก็ได้ yield ด้วย แล้วก็ปีหน้ามี story ด้วยก็เป็น เอ พี นะครับตามมาอันดับ สาม ก็จะเป็น Land and House นะครับซึ่งเมื่อกี้เราคุยให้ฟังแล้วว่าพฤกษาคงจะเป็นภาพปีหน้ามากกว่า
ครับ
แล้วก็ short term อาจจะมี negative ในเรื่องของ earnings performance ที่เข้ามา เพราะฉะนั้นเรียงก็ศุภาลัย เอ พี target price เก้า บาทนะครับ outperform Land and House target price เก้าบาทหกสิบ outperform แล้วก็พฤกษาเป็น neutral target price สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ ครับ
ครับ ก็คงปิดท้ายแล้วกัน ก็ดูจากภาพทางเทคนิคบ้าง ทั้ง สี่ ตัวนะครับว่าเป็นยังไง ก็จริงๆ กลุ่ม property มันก็ perform มาก่อนหน้านี้ละ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถ้ามองกันในแง่ของตัว Set Index ย่อลงมา เขาก็ถอยบ้างแต่ตัวเทรนหลักๆ
ครับ
ยังไม่ได้ถึงขั้นกับลงแรงเป็น negative อะไร เริ่มจากตัวแรกที่คุณโจ้ชอบมากที่สุดอยู่เป็น top pick ของคุณโจ้เป็นศุภาลัย ผมว่า pattern เขาโอเคนะ เป็นเป็น sideway ออกข้างที่ฐานยกขึ้น ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นแบบชันๆอะไรมาก
อืม
แต่ยังพอเห็นการค่อยๆ ปรับตัวขึ้นได้อยู่งั้นถ้าดูในตัวกรอบใหญ่เนี่ยข้างบน upside ก็มองสัก ยี่สิบ เกือบเกือบยี่สิบสี่ แล้วกัน ในแง่ของกรอบด้านบนนะ
อืม
ส่วนโซนด้านล่างถ้าลงไปสัก หนึ่ง บาท ผมว่าแนวรับตรงนี้มันยืนได้อยู่พักหนึ่งละ
ครับ
งั้นอาจจะมองสัก ยี่สิบ เป็นแนวรับสำคัญ target ข้างบนถ้าเอาใกล้หน่อยก็ high เดิม ยี่สิบสองบาท สามสิบ ถ้าเบรกได้อาจจะวิ่งแรลลี่ขึ้นไปถึงกรอบด้านบน อันนี้คือถ้าดูตามภาพเทคนิคที่มองอยู่
อืม
แต่จุดด้อยก็ทั้งสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี กับ Sto ดูเหมือนเตือนทางด้านพัก อาจจะพักแล้วไม่หลุดกรอบด้านล่าง
อืม
อันนี้คือตัวที่คุณโจ้ชอบมากที่สุดอยู่ sideway up ให้เราเห็นนะครับ ตัวถัดมาเป็นตัวของ เอ พี อันนี้โค้งๆอยู่ด้านบนเหมือนจะเหมือนจะถอดถอดถอดแรง
ครับ
ถอดใจลงมาอยู่
<chuckles>
แต่ก็ต้องดูครับว่าเดี๋ยวถ้า
แรงหมด
result ออกมาโดยโดยปกติหุ้นที่นิ่งอยู่ด้านบนเนี่ยมันเป็น สอง มุม มุมแรกคือถ้าดีจนนักลงทุนเชื่อมั่นทำ
ครับ
new high ทะลุ แปดบาทสี่สิบ ขึ้นไป upside ข้างบนก็จะเปิดขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราเราเคยมองภาพของ เอ พี เหมือนกัน ตอนที่คุณโจ้ชอบชอบบอกเฮ้ยมันจะวิ่งอยู่ใน higher slope เป็นชันๆแบบนี้ไหม ปรากฏว่ามันขึ้นไปแล้วไม่ไปต่อมีพักแฟดออกข้าง
ครับ
แต่ดูแล้วแนวแถว แปด บาทบวกลบผมก็มองว่าน่าคุ้มเสี่ยงนะ อาจจะมองตรงจุดนั้นเป็นจุดเข้ารับแล้วกัน
อืม
แต่ถ้ายืนได้เบรกแปดสามห้า ขึ้นไปได้ มันก็จะเป็นการเดินหน้าวิ่งอยู่ในกรอบที่ยกตัวชันขึ้นเช่นกัน แต่ดูตัวนี้ดูสัญญาณละดูอย่าง ห้าสิบ ห้าสิบ
ครับ
ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ในเรื่องของ
ครับ
indicator นะครับ มาที่ Land and House อันนี้ก็เป็นรองเป็นระดับ สาม อันนี้ภาพคล้ายๆกับตัวเอพีอ่าก็ขยับขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีการถอยๆลงมาอยู่
คล้ายๆเอพี เลย
ภาพแนวตอนตอนนี้ขึ้นไปแถวพอเกิน แปดจุดหกจุดเจ็ด ยิงมองอยากให้เห็น เก้า บาทสักทียังไม่เห็นเหมือนกันก็ย่อลงมาบ้างภาพตรงนี้ภาพคล้ายกับ
<chuckles>
เอ พี นะครับ slope อาจจะได้ไม่ไม่สวยเท่า แต่ก็มองแนวรับใกล้ๆจุดแถวนี้แล้วกัน ก็เป็น อ่าบริเวณแถวนี้อ่ะเคยเป็นแนวต้านอยู่สั้นๆอยู่ช่วงหนึ่งงั้นถ้าย่อลงมา แปด บาท สิบ แปด บาท ห้า อาจจะแถวแถวแถวนั้น
อืม
ถ้าได้ขนาดนั้นรวมกับ เอ็กซ์ ดี ที่จะรออยู่เพราะเขาจะจ่ายเดือนหน้า ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันก็รอรับสัก
ครับ
แปด บาทถึง แปด บาท สิบ นะครับ
โอ้
ส่วนแนวต้านก็มองต้านแรกอยู่ที่ high ระยะสั้น แปดเจ็ดห้า ดีหน่อยอาจจะมองสัก เก้า บาท อันนี้เป็นตัวของแลนด์เฮาแล้วก็ indicator คล้ายกันทั้ง สาม ตัวคือกลุ่ม property เนี่ยถอยถอยลงมาใกล้โซนสำคัญคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ อาร์ เอส ไอ
ครับ
แล้วก็แนวศูนย์ของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ได้เป็น negative เป็นการพักที่ยังไม่ลุ้นพักแล้วขึ้นต่อได้อยู่
อา
สุดท้ายสุดท้ายอันนี้คุณโจ้มองว่า
พฤกษา
เขา เริ่มฟื้นตัว แต่ภาพนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ แต่ในทางเทคนิคเหมือนจะอ่าเหมือนจะเป็นอ่าเขาอยู่กรอบล่างแล้วเขาเริ่มผงกหัวขึ้น
ดูดีดูดีดูดี ครับ
อาจจะมองว่าความคาดหวังของคนอาจจะไม่ได้มองเยอะอ่า
ไม่ได้เยอะมากอ่าใช่
พอมาเป็นตรงนี้อาจจะเป็นมุมตรงนั้นนะครับก็เห็นภาพนี้แล้วกันก็คล้ายกับตัวของศุภาลัยเป็น
ครับ
channel ประมาณนี้ แต่เป็น channel ที่แบบแฟลตๆหน่อย ไม่ได้ขึ้นไปเป็น slope อะไรมาก ก็จะเห็นว่ากรอบตอนนี้อยู่กลางๆ ไม่ได้ถอยลงมาถึงกรอบด้านล่างแล้วก็มองช่วงทางนี้อาจจะมองแนวรับ สิบสองจุดหก ข้างบนแนวต้านก็ติดแถวๆ high เดิมสัก สิบสามบาทเก้าสิบ
ครับ
ถ้าดูภาพตรงนี้ในตอนนี้ทางเทคนิคเนี่ยพฤกษาดู sideway ที่ดูแข็งแรงกว่าคนอื่นเขา
อืม
แต่ตัวอื่นๆเนี่ยถ้าถอยลงมาที่แนวรับแล้วยืนได้ เทรนใหญ่ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ในขณะที่พฤกษาเนี่ยพักออกข้างอยู่อ่ะงั้นก็แล้วแต่ชอบแล้วกันสั้นๆ
พักอ่า ครับ
อาจจะดูตัวนี้สำหรับเทรดอยู่ใน range กรอบ ส่วนแนวรับแนวต้านบอกไปแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องคงจบเท่านี้นะ ก็ทิ้งท้ายด้วยกลุ่ม property สี่ ตัวใหญ่ที่คุณโจ้พูดถึงแต่ละตัวเรตติ้งเป็นไงบ้างไปละ
ครับ
มุมทางเทคนิคเป็นไงก็คงลาไปเท่านี้นะครับ